คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางจากปู่คานนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขปู่กะ ใกล้เคียงนะคะกะหลุดนะคะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชมแอดก็จะพามาตามต่อเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นก็ให้15นะคะ1551เนาะค่ะ กะงวดแรกนะคะ ที่แอดได้มาตามนะคะกะถือว่าใกล้เคียงเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะ งวดนี้ค่ะงวดวันที่ 16 สิงหาคม ปู่คานเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญเด้อ
ค่ะ ค่ะปู
สาธุ
เมื่อนี้อันทางช่องกะว่าจะมาถามแนวทางปู่จ้าว่าปู่ท่านได้นิมิตไปหรือว่าท่านได้ตัวใดไปจังซี่
ปูเมื่อคืนนี่ตื่นแต่ตี 2นั่งจนบ่ฮอดตี
ค่ะ
4ก็ไปทำบัตร
ค่ะ
เข้า ก็จังค่อย ได้มาของพระท่านเว้าดอกเด่นเนาะ
จ้า
ครับ
นั่งโต๊ะก็ได้ดีไม่ออกนั่งโต๊ะรถนั่งโต๊ะรถถือว่ากันเองรถน่ะมา
สาธุ
สบายสบายรถให้ สบายเด้ออันนี้ฉันเขาก็อิ่มแล้วดิ
ค่ะ
ค่ะ เอาปู่กำลังสันเขาค่ะ
เอาบ่เป็นหยังดอกบ่หยังเว้าได้ไป
จ้าปู่ว่า
ว่า
อัน
16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเพิ่นบอกให้เฮาว่า
ค่ะ
มื้อนั้นไปจังซั่นซะเด้อล่ะมื้อนี้ไปจังซี่ซะเด้อคำ
ค่ะ
แต่ว่าพวกท่านจะได้มาหาพวกข้าละล่ะ คันกงกรรมกงเกียรติต้องดึงจ้องมาจนได้ล่ะ
ค่ะอยู่ไกลๆก็ได้มาเห็นกันเนาะเจ้าค่ะ
บ่ บ่มีอันนึงกับอันนึงจนได้
ค่ะ
มันต้องได้มาเพราะว่าเพิ่นแต่งให้แล้วดิ
ค่ะ
ให้แต่งให้แล้วว่าให้พวกท่าน มาหาผู้ข้า ผู้ข้าก็สิเว้าให้ฟังเว้าไว้ว่าที่นิมิตที่นั่นได้กะเพิ่นก็บ่คือเพิ่นเนาะเฮาก็นิมิตเอาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
กะขั้นมันได้สองตัวคือ03 3มันก็
03
03
เจ้าค่ะ
เลขสามตัว917
917
แม่น
เอาได้ระบอกจ้าปู่
เอา
ได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ได้
อ๋อ
เพิ่งฝันตัวนี้ปูเพิ่
ผู้เพิ่นได้เมื่อคืนนี่เพิ่นนิมิต
ว่าเมื่อคืนนี่
งนิมิต
นิมิตตั้งแต่เมื่อแต่ตี
ครับ
2นั่งตี 2มาฮอด ประมาณตี 3ได้
ครับ
ที่ว่านางคาถาพราหมณ์บ่ปู่
นั่งสมาธินะ
คาถาพราหมณ์มีผู้บนเพิ่นถามอยู่ดีจ้าปู่เพิ่นว่าโอ้ยอยากได้เด้คาถาพราหมณ์ว่าซั่น
แต่มันมีแต่
เอาแต่
ขั้นอายุ13ปีจงค่อยเรียนได้
อืม
ขั้นอายุเกินเลยไปแล้วเรียนบ่ได้
โอ้เป็นจังซั่นบ่
โอ้ เกิน
พระอุบลมหาผู้ขา
โอ้ตะมองเลี้ยนได้ตัวนี้
ม่วนนั่นเนาะ เขาเจ้ามาหาแล้วปุ๊บก็ได้ว่าจังไดจังไดก็สร้างผมสิเรียนนำครูบาให้ได้
โอ้มายันกล้อง
เรียนจังไดเจ้าอายุเท่าไหร่เจ้าอายุทำกันกับข่อยเรา <laughs> เรียนบ่ได้ว่า
เอาคันกายกับว่าได้
กายบ่ได้ อัน
ได้ซ้ำใดจ้าปู
13 ปีกับ18 13บ่ถึงบ่เกิน18เรียนได้ บาดนี้ผู้ขาก็ได้ว่าบ่ต้องเรียนดอกหลวงพ่อ เอาแตะเลขกับพ่องวดนั้นมันออกที่เก่าเนาะ เราที่เก่าโทรบอกว่าลูกบอกหลานเขาเจ้า
อืม
ก็เอาบอกเรียกไปแล้วก็แล้วป่านนี้มาคุ้มเรียนตัวนี้บ่ยังกระสร้างเป็นตาได้ดีย่อมเอาไปมาเจ้าของคืนเดียวเจ้าของเจ็บท้อง ที่พาที่แพ้ออก
ครับ
บอกว่าจะเรียนอย่าฝืนอย่าฝืนก็ยังฝืนอยู่ก็ยังว่า คนเฮานี่เว้าดีบ่เอาว่าจังซี่ จากนั้นที่ว่ามื้อนี้ก็มันจังได๋เฮาก็ได้มาแล้วก็ตัวดีก็คือ03เด้อสองตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
03แล้วตัวสามตัวเด้อ917
917
แม่น คันมันสมมุติมันมาเด้อของเฮาคันบ่มาบ่ได้ตีเป็นหลายตัวเด้อ
อืมแค่นี้เดี๋ยวที่ปู
แม่น แต่มันมีแต่อยู่อย่างผิดแต่ว่าบ่มีผู้แต่งคู่แต่งค่ายซื่อๆเดียวนั่นไม่ผิดหม่องเดียวนี่ซื่อๆนี่ก็สวดเอาดอกไม้ธรรมดา
อืม
<laughs> ธูปเทียนนี่
อืม แต่งเอาเองเลยที่
ว่าภาวนาหยังก็ธรรมดาถ้ามันเป็นเรื่องบุญว่าซั่นดอก
ค่ะ
คันเป็นเรื่องบุญได้มันก็ เลยไม่เห็นว่าสั่งเนาะ ส่วนตัวมัน อยู่นี่ก็หวังว่าจะเฮ็ดให้สั่งกับปู่อยู่ตลอด นี่ เขาใช้บาตรมันเขานี่เอากินนี่ กินนี่
อิหยังล่ะปู
จกออกจากบาตรขนมมึง
ค่ะ
<laughs> หลายโพดปู
จกบอกออกจากบาตร นี่
ค่ะตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่ปู่นิมิตได้เมื่อคืนเลยบ่ค่ะปู่
แม่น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 
โอ้ก็เป็นความมันนี่เนาะค่ะ โยมมาเมื่อนี้ก็ได้ตัวเลขแนวทางจากปู่เลยนะคะ ปู่นางนิมิตกะ03นี่มาก่อนเห็นก่อนแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นแม่น
อืม
03เห็นแล้ววันนี้3โต917มาน้ำก้นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ลอยมาคือคอมพิวเตอร์นี่ติปู
ปูเห็นเป็นตัวเลย
แม่น
ค่ะ
มวยจิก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 ไปเลย
จิกจิกจิกมาเลยว่าติโอ้
แลนมาคือเลขหุ้นนี่ว่าซั่นแม่นบ่ปู
ติ
แม่นแม่นแม่น
แลนมาคือเลขหุ้นนี่ติเลยมาหยุดตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
แล้วก็
อยู่ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ขั้นเพิ่นสิโปรดหายเฮามันจังได้ก็ได้ดอกเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ปูเน้นตัวใดมักตัวใดที่สุดจ้าปู
เอ้าก็03เลยเนาะ
03แล้วเนาะ
ปูมา 03
<laughs> 03
เพราะว่า 03มาก่อน
ปูมัก 03 เด้อครับ
แต่เลข3ตัวตัดเป็น2ตัวนำ
ค่
โอ้ตัด
โอ้
ะ
น้ำบ่ปู
ตัดเป็นสองตัวน้ำเด้อครับเด้อ
ต้องตัดเป็นสองตัวนำ
ครับ
โอ้ปูบอกว่าแต่ว่าเลขสามตัวนี่ตัดเล่นแน่เด้อ 9119 1771 9779
เออนั่นมันถูกต้องเลยจังซี่ถูกต้องเลย
ครับ ตัดไปตัดมานะครับ
ค่ะ โอ้
หกหกประตู
คือบ่ให้พลาด
ค่ะ
สิบ่พลาดเลยแม่นบ่
อืม ครับ
คำว่าสิบ่พลาด
ปู
91 97
ครับ
17แม่นบ่จับปู
แม่นแม่น
นี่ละ
อยู่ในดุลพินิจท่านนั่นละ
ค่ะ
<coughs> คิดเบิ่ง
คันบ่อยากตัดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะปู่
เออบ่เป็นหยัง
พี่น้อง FC ตัดเอาเด้อ
หามันมาก็เป๊ะโลดก็มี <laughs>
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
แต่มันนี่หัวก็จะมาอยู่นี่ หัวก็จะถือจังๆสองเที่ย
ค่ะ
อืม
จังๆสองเทีย
หังที่มีเด็กสองตัวดิ
ค่ะ
จังอยู่บ้านเราข้ามมันไปอยู่นำเพิ่น มันถืออยู่เจ็ดแปดงวดอยู่ดิล่ะได้เที่ยว
ครับอืม
อืม
คันของเขางวดนี้งวดหน้างวดเฮ้อสามงวดนี่ต้องเลี่ยงกัน
ครับ
คันออกจากสามงวดได้แปดเลยบัด เป็นสัตว์ คู่เทียนะเตียพานมานะ
ครับ
ตัวเลขของปูเนาะค่ะ
ตัวเลขของปู่
ปูนั่งสมาธินี่เมื่อคืนนี่เลยเนาะค่ะ
อืม
ดับมันเป็นตัวเลขที่ไหลมาก่อน กับมาหยุดปูก็สวดคาถาพราหมณ์แม่นบ่ค่ะ ปูก็นั่งสมาธิแล้วก็สวดคาถาพราหมณ์เนาะค่ะ
อืม
กันนั่งอยู่เสียกันจับตากันนั่งนบจังซี่กันเราคาถาไป
ค่ะ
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 ครับ
เราไปมันก็ติ๊ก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 ไปเมื่อตาขึ้นบ่เห็นดิ
ค่ะ
ค่ะ
รับตาก็ยังเห็น
ค่ะรับตา
อ่าเออ
<laughs>
เนาะค่ะ มันก็สิติ๊กติ๊กติ๊กมาหยุด
ไปเอง มาเลย
เออ
จึก03หยุดก่อน
เออ
ขอเลขล่างก่อน
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าเลขรางมันก็ต้องมาก่อนเนาะค่ะ
เลขล่างมาก่อน
แม่นแม่น
ปู
ค่ะ
แล้วบัดนี้พอ03มาหยุดจึกแล้วปูก็สวดอีกแม่นบ่ค่ะ สวดอีกก็สิไหลมาอีกสามโตหยุดอยู่917แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่นแม่นแม่น
ปู นี่ปูเพิ่นก็เลยว่าเป็นแนวทางให้เพื่อเป็นจังบุญเนาะค่ะปู
แม่นนะดีแต่สั่งเนาะ
ค่ะเฮาก็เฮ็ดกะสร้างเนาะค่ะ
แม่นแม่น
สามตัวปูบอกว่าตัดเลนในเด้อแม่นบ่ค่ะ
เออแม่น
แต่ว่าตัวที่ปูมักกว่าโมที่สุดก็คือ
03
03 อ๋อ
03เอา ชัดเจนนะพี่น้องเด้อ
ฟังคักๆเลยค่ะ
เน้นๆนะครับ03เด้
ตัวเด่นตัวเน้นปูก็คือ03นะคะ
อ
ค่ะปู
กับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
งวดย้อนหลังเนาะ
ค่ะ
งวดอยู่บ้านโลคำ พอดีนั่งปุ๊บ ตื่นเช้ามาถามไอ้นั่นคนไทยเรียกกรุงเทพมาเอาเมียอยู่หั่น ไปตลาดกลับขึ้นมาว่าปู่ นิมิตได้ตัวไหนว่าว่าซั่น
ค่ะ
ได้05ว่าจังหวะนั้นเนาะบอกไม่คือไม่เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
หมอก็ไปนำหมดเสียนกิจ <laughs> หมอ
ตัวเดียวเขียนได้ไปดิ
เออ พี่ชายแกได้ มัน200,000กว่าไป
ค่ะ
นี่น้องบัวผู้พี่ชายเขาเจ้าเลยไปซื้อสวนยางสวนหยางนั่นเขาเจ้าจนมีเงินจนซื้อสวนยางดิ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้เงินน้ำพกปู
น้ำถือเลขนี่บ่ปู
จ้ะ
เออ ปู่บ่แม่นปู่เว้าหรือความจริงไปวัด กันขี่รถไปบ้านโลคานนี่ ผมเลยก็บ่เก่ากว่านี้ ไปถามมึงแม่
ค่ะ
ว่าปู่คานเป็นจังได๋เพิ่นมาอยู่นี่ว่าจังได๋ เขาเจ้าเว้าให้ฟัง ถามผู้ใหญ่บ้านด้วยกันเลย
ค่ะ เป็นตัวเลขที่ปู่นิมิตได้เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ กราบนมัสการค่ะ
จ้า จะโชคดีเจริญพร
สา
ธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชม นี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากปู่คานนะคะ เพิ่นกะนิมิตได้ 03 นะคะ สามตัว 917 ค่ะ ปู่เพิ่นก็ว่าตัดสองตัวในเด้อ ในสามตัวตัดเอานะคะ ก็ได้ 91 97 17 นะคะ แอดก็บ่ได้กลับให้ค่ะ ท่านผู้ชมกลับเองนะคะ เพื่อความชัวร์เนาะค่ะ กับ 9119 9779 1771 นะคะ แต่ปู่เพิ่นมักนะคะ มักคักก็คือ 03 นะคะ ทางช่องเนาะค่ะ ก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็ผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ตรงกับเลขฝัน ตรงกับสำนักดังๆ แม่นๆ มานะคะ ก็พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคโควิด-19 นะคะ และแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆ ท่านค่ะ โชคดีถูกหวยรวยเงิน ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ